สวัสดีจ้า พ้อกันคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ พอดีมื้อนี้ไปเบิ่งข้าวเนาะจ้า ว่ามันพอเกี่ยวไปเนาะจ้า อยู่นาโคก ไปย่างหัวไฮ่ปลายนาก็เลยได้เห็ดมาป่นหนึ่งเนาะจ้า กลับมาฮอดบ้านเฮาก็จัดการล้างน้ำจ้า บัดนี้ก็สิพาไปเก็บผักเด้อจ้า มาใส่ป่นเห็ด
มาเก็บพริกเด้อจ้า พริกกะเก็บเอาอยู่สวนที่เจ้าของปลูกไว้นี่เนาะจ้า สิเอาไปใส่ป่นเห็ดไคจ้า นี่ หน่วยกำลังพอดีจ้า เฮาบ่มักเผ็ด เฮาก็เก็บเอาหน่วยอ่อนๆ ไปเนาะจ้า หน่วยใดแก่เฮาก็บ่เอา นี่จ้า ปลูกไว้แต่พอได้กินจ้า อันนี้เป็นหอมเปรย์จ้า สิใส่หอมเปรย์นำเนาะจ้า ดึงเอาแต่ใบมันจ้า ขี้คร้านล้าง ถ้าหลกเอาต้นมันจะมีดินติดไปหลาย นี่ แล้วก็ต้นหอมจ้า หอมก็ปลูกแซมกับผักชี เอาแต่พอใส่เนาะจ้า
บัดนี้ก็มาเอาเห็ดใส่หม้อเนาะจ้า แล้วก็เปิดไฟขึ้นเนาะจ้า แล้วก็เติมน้ำไปนิดหน่อยเนาะจ้า บ่เอาหลายจ้า เพราะว่าเฮาป่นเนาะ คั่ว ใส่แบบคั่วจ้า นี่ก็ต้มเห็ดให้มันสุกเนาะจ้า ต้มน้ำให้เดือด แล้วบัดนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้า ตัวนี้เป็นปลาร้าเฮาเฮ็ดเอง ก็เอาแต่น้ำมันเนาะจ้า แล้วบัดนี้ก็มาใส่พริกเนาะจ้า พริกดิบที่เฮาเก็บมาจากสวนนั่นล่ะจ้า ใส่พริกไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเนาะจ้า อันนี้ใส่สี่กีบจ้า นี่ต้มจนเห็ดสุกเด้อจ้า อันนี้ก็ต้มโดนจักหน่อยเนาะจ้า เพื่อความปลอดภัย พอสุกแล้วก็ตักพริกขึ้นมาเนาะจ้า พริกกระเทียม แล้วก็มาโขลก โขลกพอหยาบจ้า อันนี้มักละเอียดเฮาก็ตำโดนเนาะจ้า แต่อยู่นี่มักแบบโขลกแบบโขลกหยาบจ้า บ่เอามักละเอียด แล้วก็ใส่เห็ดต้มที่เฮาต้มไว้อะจ้า ลงไป แล้วก็ตำไปตำมาแบบนี้ล่ะจ้า คนโคเลโคเลเนาะจ้า แล้วก็ใส่ผงนัวเข้าไปนิดหน่อยจ้า น้ำปลาอันนี้ใส่บ่หลายเนาะ เผื่อว่ามันเค็มจากปลาร้าอยู่แล้วเนาะจ้า ทีนี้ก็มาใส่หอมเปรย์ ต้นหอมนะจ้า คนให้มันเข้ากันเนาะจ้า นี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้า ป่นเห็ดแบบง่ายๆ ตักเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า บัดนี้ ก็อันนี้กินกับบักเขือเทศราชินีกับบักเขือที่เฮาปลูกเองในสวนเนาะจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า